สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการคุยคนเดียวกับ Bank Riverkok นะครับ แผ่นดินจีนสามก๊กไม่ได้รวมกันได้ภายในหนึ่งเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นกันการทำ YouTube ก็ไม่สำเร็จได้ภายในวันสองวัน ฉันใดก็ฉันนั้น บางครั้งคนเราก็รู้เท่าไม่ถึงกาลนะครับ เต็มที่ก็สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี ไม่ถึงกาลสักที แน่นอนวันนี้วันพระอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นวันความหวัง ผมก็มีความหวังมาให้ท่าน เพื่อเพิ่มอะดรีนาลีนในร่างกายให้กระปรี้กระเปร่า ในช่วงก่อนบ่ายหลังบ่ายค่อยว่ากันนะครับ ตามนี้ครับพี่น้อง ส่งข่าวบอกต่อ ซับสไครบ์ แชร์ด้วย แน่นอน ไม่เขาก็เรา มีเฮ แบ่งๆกันไปนะครับ ข้อมูลข่าวสารขอบคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทาง สำหรับผม Bank Riverkok ก็ สวัสดีครับ